สวัสดีครับผมอีสานบ้านนาครับผมวันนี้พามาเบิ่งกล่องชุดนอนนาครับผมขนาด 3,000 วัตต์ครับผม ไปเบิ่งกันเลยครับผมว่ามีอิหยังประกอบแหน่นะครับผม นี่ครับผมเริ่มแรกก็มีกล่องครับเนาะกล่องควบคุมกล่องปิดไปครับผม ข้างในก็ประกอบไปด้วย อินเวอร์เตอร์ครับอินเวอร์เตอร์3,000 วัตต์ครับผมแล้วก็ ชาร์จเจอร์ครับผมชาร์จเจอร์ขนาด790วัตต์ครับผม แล้วก็มีระบบไฟ พวกปลั๊ก3ตาปลั๊กกาวครับแล้วก็มีหลอดไฟ2หลอด ต่อมาจาก นี่ครับผม terminal ครับผม terminal นี่จุดแรกนี่คือจุดซ้ายเขาโซลาร์ เซลล์ครับโซลาร์เซลล์ขนาด แผงขนาด120วัตต์ครับผม แล้วก็ตัวนี้ต่อลงมาแบตเตอรี่ครับแบตเตอรี่ก็มี2ลูกครับผม2ลูกต่อแบบขนานครับผม 2ลูกใส่กันครับเนาะขึ้นมา ตัวนี้ก็เป็นเบรกเกอร์แผงครับผมเบรกเกอร์แผง เบรกเกอร์แบตเตอรี่ หรือว่าเบรกเกอร์ ตัวนี้ครับเนาะจะทำงานนี่ต่อหลอดไฟออกมาครับนี่หลอดไฟ ครับถ้าผมเปิดจุดนี้มันก็จะทำงานครับผม ครับผม ทำงานผ่านอินเวอร์เตอร์ครับผมขนาด 3,000 วัตต์ครับผม นี่ครับผมชุดหน้าครับเนาะนี่ครับ ชุดนี้บ่แพงครับผม ชุดนี้ก็ ประมาณ1,000กว่าบาทครับผมถ้ารวมกล่องน้ำกล่องก็ประมาณ2ทีไป2,000กว่าบาทครับเนาะ แผงกับ ประมาณ1,700ครับผมเดี๋ยวเพิ่มแผงกับผมแผงข้างบน แผง120วัตต์ครับผมมีแรงดันอยู่ที่7กว่าแอมป์7แอมป์กว่าครับผมแรงดันคือ การชาร์จครับเนาะแรงดันก็อยู่มาที่ประมาณ20กว่าโวลต์ครับผม นี่แผงขนาด120วัตต์ครับเนาะ นี่ครับผม ต่อลงมา นี่ครับตู้ เพื่อมาติดตั้งให้เพิ่นอยู่ครับรัฐบาลคำเครื่องกันเนาะคันมุกดาหาร ตู้เข้ามา นี่ครับ ถ้าเราต้องการใช้ระบบ DC ก็มีครับเนาะ DC ครับนี่ครับผมต่อจากตัวนี้ นี่หลอดไฟถ้าเราต่ออีกหลอดหนึ่งก็ได้ครับผมแต่ว่าหลอดนี้บ่มีครับเนาะ อีกหลอดหนึ่งอยู่ข้างบนครับหลอดหนึ่ง เดี๋ยวหลอดหนึ่ง นี่ครับผมหลอดหนึ่ง นี่แหละครับผม การใช้ไฟครับผม นี่ครับตอนนี้แบตเตอรี่ก็เต็มแล้วครับผม นี่ขนาด
บ่น้ำเจ้าก็มีลูกนั่นลูกน้ำ
กำลังชาร์จอยู่ครับผมชาร์จอยู่ นี่แหละครับผม
เอาน้ำนะทำไมมันกินอ่ะมันกินมันอิ่มแล้วนมนั่น
ใครสนใจก็นี่ครับเด้อ สนใจครับต้องการติดเขาเนาะนี่
อะ
แหละครับผมสุดทนหน้าขนาดหน่อยครับเนาะ ว่าเกิน 3,000 วัตต์ครับผม เดี๋ยวว่าเรากระแสไฟเบิ่งครับอันนี้ เบิ่งในด้านครับเนาะในด้านจากอินเวอร์เตอร์ครับผมว่ามีไฟเท่าไหร่ครับเนาะ รอบ AC ครับผม233โวลต์ครับผม นี่ครับผมจากอินเวอร์เตอร์แล้วมาวัดเบิ่งระบบแผงก่อนนี่แผงก่อนแผงตัวเป็น DC ครับผม แผงก็มาที่ 12.40 โวลต์ครับผมเนาะอย่างนั้นจะมาจากแผงครับเนาะ นี่ครับผมถ้าเปิดไฟป่ะนี้ เปิดไฟ นี่ครับไฟก็จะบางนะครับผมตอนนี้ ครับ เดี๋ยวครับจะวัดอันนี้เบิ่ง ไฟกินจากแบตครับเนาะ กินแบตแค่2แอมป์ครับผม2แอมป์กว่า นี่แหละครับผมมาติดตั้งให้เพิ่นครับเนาะ ตั้งให้เพิ่นอยู่ บ้านสวนครับผมบ้านสวนของหมู่ครับผม เพิ่นต้องการมีไฟ2หลอดครับเนาะ2ไฟ2หลอด ก็มาเรียบร้อยนะครับผม ก็เดินสายไฟมาเรียบร้อย ขึ้นหลอดไฟหลอดหนึ่งนี่ครับผม เดินมา นี่ครับผมเดินมา เนาะครับ
เทน้ำใส่กระติกออก
แล้วก็มีแบตเตอรี่ มีกล้องครับผมนี่แหละครับผม เดินมาเรียบร้อยแล้ว นี่แหละครับผมราคาบ่แพงครับผมติด เราสามารถติดเองได้ครับเนาะ
ไอ้ลูกมัน
อันนี้ก็สั่งเพิ่นสั่งมาจาก Shopee ครับผมราคา1,000กว่าบาท ครับรวมพวกอินเวอร์เตอร์รวม terminal แล้วก็เบรกเกอร์ ถ้าเราต้องการ ตัวควบคุมไฟตัวว่าตัวควบคุม ตัวนี้ไอ้กันอินเวอร์เตอร์ที่ว่ามันใช้เกินเราก็มาติดเพิ่มใส่ครับเนาะ นี่แหละครับผม โอเคครับผม จะได้ก็ฝากกดลืมกดติดตามกด Subscribe ให้คอนเดอร์ครับผมอีสานบ้านนาครับผม ในส่วนด้านหน้าครับผม ขนาดเล็กครับผมเปิดหลอดไฟได้2หลอดครับเนาะเราจะต่อเพิ่มอีกนะครับหลอดหนึ่งเป็น3ครับผม สามารถเปิด พัดลมครับผมพัดลม ก็ได้ครับผม เบิ่ง ชาร์จแบตมือถือนะครับเนาะเราบ่ต้องใช้งานหนักก็ได้ครับผมมันจะเปลืองแบตเราซื่อ แต่ว่าตามจริงก็อยากแนะนำแบตกับแบตเตอรี่เป็นพวกลิเธียมหรือว่า แบตดีเจลก็ได้ครับเนาะแต่จะดีสุดก็ลิเธียมครับผม เฮ็ดกล่องกันแบตไว้เนาะไว้ข้างใน นี่แหละครับผม โอเคครับเนาะผมเนาะ จะได้ก็ยื่นฝากไว้เด้อฝากในครับผมนี่ละงาน ฝากกดติดตามของเราด้วยครับผม โอเคครับผม ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ